มุมหน้าน้ำตก
สวยงามค่ะ
สวยงามมากๆ
งามอีหลีพี่น้องเลยมาครั้งแรกเนาะ มาครั้งแรกเลย
เอาหยองหยองสวยไหมน้ำตกสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เอออยากมาอีกไหม
มาค่ะ
มาอีกเปล่า
มา
เออ
มาไหม
คนสวยบ้านกล้วย
ครั้งหน้ามาไหม พามะลิมาเที่ยว
มะลิมะลิ
ดีใจบ่
มะลิคนสวยเนี่ยเที่ยวทั้งวันเลยแต่ตี 3
ทักทายสบายดีสบายดีเมื่อคนเด้อสบายดีตอนแรกเนาะเมื่อนี้กาอินตลากามาเที่ยวอุบลเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่อำเภอสิรินธรเนาะ ตอนนี้เข้ามาแวะเข้ามาเที่ยวน้ำตกตาดโตนบ่
น้ำตกตาดโตน
เออน้ำตกตาดโตน
อืม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันเนาะ คนมาเที่ยวก็หลายหลายเด้อเบิ่ง
อืม
พูด
เที่ยวอยู่ ฮะ
สิพาไปเบิ่งวิวน้ำตกตาดอินตลาก็ยังบ่ค่อยมาเนาะแต่ว่ากายมาผ่านมาดูอยู่แต่ยังบ่เคยแวะมื้อนี้ก็เลยแวะมาเบิ่ง เอา น้ำตกตาด โตน
อืม โอ้งามอยู่เด้นี่ มันตกนี่งามอยู่นี่
โอ้
จะกลับแล้ว
ล่าสุด ออกไปพูดดีกว่า หรือว่าสิแล่นเส้นนั่นไปออก
บ่
ไอ้
กลับทางเก่า อ่านดูน้ำตกตาดโตนมีอะไร
น้ำตกตาดโตน ด้านบนของน้ำตกจะเป็น ลานหินกว้างน้ำไหลตก ตามหินที่มีความสูงต่างกัน <laughs> อ่านออกภาษาลาวแล้ว <laughs> ในลักษณะ โค้งเหนือวะโค้งเมือน อย่างจอภาพ ขนาดใหญ่ สูงประมาณ 3 เมตร กว้างประมาณ 30 เมตร ไหลลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง บริเวณหน้าผาของน้ำตกตาดนี้จะมีความสูง มีอะไร อะไร
มีพันไม้ที่สวยงามขึ้นเกาะอยู่ตามน้ำตก
<laughs> อ๋อมีพันไม้ที่สวยงาม ขึ้นเกาะอยู่ตาม น้ำตกเส้น อึงเหลือง อะไรอ่านไม่ออก สวยมากๆเลยอ่ะ ดู โอ้ คนมาเที่ยวก็หลายเลยพี่น้องพู้นนะ โอ้ย น้ำตกเนาะเบิ่ง โอ้ย เพื่อน เพื่อน <laughs> พุ่น เพื่อนค่อยไปนั่งชมวิวอยู่พุ่น เฮ้ยยังคักเลย โอ้ วิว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 
ไปถ่ายกับนี่หน่อย
โอ้ วิวยังงามเลย
นะ
เอามันเห็นมันต้องออกลูกเลยกันจ้าเสือไปอีหลีเด้
โอ้นึกว่าอยากถ่ายน้ำ
บอ
โอ้
ไปไปเดี๋ยวที่ไทยให้
แล้วนี่คุณแม่ท่านมานั่งทานนี่เนาะบรรยากาศเนาะคุณแม่เนาะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
เป็นน้ำตกตาดที่ สูงไม่มากนะครับประมาณ3 เมตร ก็ดู ตามที่ประวัติบอก มันจะเป็นคล้ายๆม่าน ความกว้างประมาณ20 เมตรได้นะครับ เป็นตาดเล็กๆมาดูก็ มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ในตัวนะครับก็จะเป็นพลานหินอย่างนี้ น้ำก็จะไหล ลอดสะพานถนนมานะครับแล้วก็จะมาลงตรงจุดนี้ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับตรงนี้อยู่ติดถนนใหญ่เลย เข้ามาประมาณ300 เมตร มีความสวยงามนี่จะมีโบกน้ำนี่ไหล น้ำจะไหลลงรูนะครับน้ำไหลลงรู
น้ำเย็นมากเลย
น้ำไหลลงรู แล้วรูก็ทะลุออกด้านนู้น โอ้น้ำจะเย็นเย็นเย็นมากนะครับน่าเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดนี้น่าเล่น มาเล่นได้
หรือบ่อาบ อาบเลย โอ้ยน้ำเย็นแห้ง เย็นเลย น้องมะลิก็มานะวันเนี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวยอ่ะ เที่ยวมอนปะ สวยไหม น้ำตกสวยไหม สวย โอ้ โห วันหยุด พาทีมงานบ้านกล้วยมาเที่ยว โอ้ลงมาด้านลุ่มนี่งาม งามครับโอ้
ไปคะแนนไปไหนไปลูกลูกเองก็นี่
จ้า
มุมหน้าน้ำตก
สวยงามค่ะ
สวยงามมากๆ
งามนี่พี่น้องเว้ยมาครั้งแรกเนาะ มาครั้งแรกเลย
เอาหยองหยองสวยไหมน้ำตกสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เอออยากมาอีกไหม มาอีกเปล่า
มา
เออ
มาไหม
คนสวยบ้านกล้วย
ครั้งหน้ามาไหม พามาลิมาเที่ยว
มะลิมะลิ
ดีใจบ่
มะลิคนสวยเนี่ยเที่ยวทั้งวันเลยแต่ตี 3แล้ว
ไม่ได้นะคะ ตื่นแต่ตี 3
เออ มาไกลเลย
หนึ่งสองเริ่ม
ภูผา
หนึ่งสอง
กำลังเซลฟี่กันอยู่ ได้มาชื่นชมความสวยงาม
เข้าไปนั่น
นิดนึงเป็น ไอ้นี่เนาะทางจิตใจ ได้สดชื่น นานๆได้ออกมาชมธรรมชาติสักทีนะครับ บ้านเรา จังหวัดใกล้เคียงบ้านเราก็
โอ้ยเสือไม่มาด้วยแล้วตอน
มีที่เที่ยวที่ยังสวยงามอยู่นะครับ
ไม่มา
จังหวัดอุบลราชธานีน้ำตกเยอะนะครับอุบลราชธานี เป็นน้ำตกสร้อยสวรรค์น้ำตกแสงจันทร์น้ำตก ผาหลวงนะครับจากวนบน น้ำตกสวยๆงามเยอะครับถ้าจะเที่ยวน้ำตกให้สวยก็ต้องมาช่วงหน้าฝนนะครับน้ำจะเยอะ ถ้าเป็นช่วงหน้า หนาวหน้าร้อนก็น้ำไม่มีนะครับจะเป็นธารหินเฉยๆโอ้สวยงามมากๆเลย
สวยมากเลย
ครับ ถ่ายให้ดู ถ่ายภาพ
นี่คือทีมงานมาด้วยกันจ้านี่ มาเยอะนะวันนี้อ่ะเต็มรถเลย โอ้ตอนนี้กะ สิพากันกลับแล้วเนาะแวะมาส้มมานั้นน้อยนึง เพราะว่ามาแต่เมื่อเช้านี่ ตอนนี้ก็สิได้พากันกลับ
แต่เป็นผู้พูดคือคนประเทศเสียง
<laughs> เพื่อนเราก็มานะวันนี้ <laughs> ไปขึ้นรถ
ไปแล้วเพื่อนไปขึ้นรถก่อนเพื่อน
ไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเลย ที่ได้เดินทางกลับแล้วเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าสำนีก่อนเด้อพี่น้องเอาภาพบรรยากาศมาเฮอเบิ่งสำนีเลย <laughs> มาแต่วัดป่าชุมชนผู้น้อยเนาะพาแม่ๆมาวัดก็เลยแวะมาเที่ยวนำตอนนี้ก็สิได้พากันกลับละ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยจ้า